สวัสดีครับ มาชมนาฬิกากุ๊กกู รุ่น เอช เอช หกเจ็ดหนึ่ง แบบ แปด วัน ยังมี สาม ตุ้มนะครับ ตัวนี้ ครึ่งชั่วโมงจะมี ดนตรีด้วย ปกติครึ่งชั่วโมงจะไม่มีดนตรี ตอนหนึ่งชั่วโมงก็จะมี ดนตรีปกติ เพลงประจำชั่วโมงจะมีสองเพลง และก็เพลงที่ครึ่งชั่วโมงอีกหนึ่งเพลง ทั้งหมดเป็นสามเพลง จะมีรถไฟวิ่งสวนกันสอง สองเลน สองขบวน อันนี้ก็คือ Schönwald Bahn นะครับ ก็คือสถานีรถไฟ Schönwald ที่เมืองฟอเรสต์ แบล็กฟอเรสต์ของเยอรมันนะครับ ประจำชั่วโมงก็จะมีเพลงหนึ่ง สลับกัน ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน ห้าร้อย เอ้ย สี่หมื่นหกพัน บาทนะครับ สวยงาม ตอนนกร้องจะมีคนโผล่ที่ปล่องไฟด้วยนะครับ สนใจสั่งซื้อได้ครับ